ผักอะไรกิน เอ่ย อะไรเอ่ยทำอะไรได้บ้างปลาหมึกแค่เนี้ยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ พริกกับกระเทียมค่ะไปโขลกนะคะ ให้พอหยาบๆนะคะ แล้วเอามาผัดให้หอมนะคะ การผัดกะเพรานี่ต้องผัดให้พริกกับกระเทียมเขาหอมก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ หอมสีสันคุณนะโอ้ย แล้วก็กลิ่นเนี่ยค่ะน้ำมันคือจุ๋มใส่นิดหน่อยนะคะจุ๋มไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ เนี่ยค่ะผัดให้เขาพอหอมๆนะคะ ทำผัดกะเพราก็แล้วแต่ใจชอบเลยนะคะเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่คนกินเลยค่ะ ส่วนจุ๋มศรี วันนี้ใช้ประมาณสิบเม็ดนะคะก็มีพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียวนะคะ เราจะมารอให้เขาหอมแป๊บหนึ่งนะคะ หอมแล้วเริ่มเริ่มแล้วค่ะเริ่มหอมแล้วนะคะ โอ้ยกลิ่นระเบิดระเบ้อค่ะ ต่อไปก็คือปลาหมึกนะคะปลาหมึกนะคะหรือว่าบางคนอาจจะไม่ชอบปลาหมึกก็เอากุ้งหรือว่าเป็นหมูเป็นไก่ก็ได้นะคะแต่วันนี้จุ๋มศรีจะมาทำปลาหมึกผัดกะเพรานะคะอ่าใส่ลงไป ก็คือจุ๋มศรีทานคนเดียวนะคะทำไม่เยอะนะคะ อ่า ปลาหมึกนี้ไม่ต้องผัดให้เขาอ่า สุกมากนะคะคือถ้าเขาสุกมากมันจะแข็งนะคะ เติมสีสันหน่อยนะคะนี่คือพริกหวานนะคะ พริกหวานค่ะ กลิ่นท่วมบ้านเลยค่ะ <laughs> ควันขโยงเลยค่ะ ค่ะนะคะต่อไปเราจะมาปรุงรสเลยนะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้ปลาหมึกเขาแข็งตัวนะคะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะช้อนหนึ่งผงนัวหรือผงชูรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะหนึ่งช้อน แล้วก็ หอยนางรมนะคะอย่าใส่เยอะนะคะเราจะมาชิมทีหลังนะคะเดี๋ยวเค็มค่ะปรุงยากนะคะ ผัดให้เข้าหอมค่ะ ให้เข้ากันนะคะ อ่าเริ่มเป็นวงแล้วนะคะ แบบง่ายๆนะคะเอาสูตรง่ายๆแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วดำนะคะ กรองก่อนนะคะ <laughs> อย่าใส่ไปเยอะเดี๋ยวดำค่ะ เดี๋ยวเราจะดำเยอะไปนะคะอ่าพอให้เป็นสีสันสวยงามนะคะสำหรับผัดกะเพรานะคะ โอ้โหกลิ่นกระผัดกะเพราค่ะ เราจะมาเติมน้ำซุปหน่อยนะคะก็คือน้ำล้างครกนั่นเองค่ะไม่ต้องเยอะนะคะ เราจะเอาแบบแห้งๆหน่อยนะคะ โอเค ใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ มาชิมกับจุ๋มศรีนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ปรุงไม่ค่อยเยอะเนาะ โอเคใช้ได้ค่ะใช้ได้ก็คือ เผ็ดกำลังดีนะคะ ขาดอะไรเอ่ยถูกต้องค่ะผัดกะเพราใช่ไหมต้องผัดกะเพราค่ะ กะเพราจุ๋มศรีอยู่เมืองนอกค่ะ ต้องแช่เย็นนะคะนี่คือกะเพราแช่เย็นนะคะสำหรับคนอยู่เมืองนอกนะคะ แล้วก็หอมค่ะต้นหอมนะคะใส่ไปนิดหน่อยนะคะ ผัดให้กะเพราเขาแตกออกนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในช่องฟิตมานานนะคะ โอ้โหควันเต็มบ้านจุ๋มศรีเลยค่ะหอมหอมค่ะ เริ่มออกแล้วนะคะ สีสันก็ใช้ได้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นการเสร็จนะคะ เสร็จแล้วนะคะ